ตอนนี้เรามาถึงว่าพระสมณโคดมเนี่ยได้ฉัน ข้าวมัทุปายาสทั้ง 49 คำ 49 คำนะครับ เสร็จแล้วหมดไปแล้วนะครับ เมื่อฉันเสร็จแล้วนี่ก็ทรงนำถาดทองใบนั้นเนี่ยไปลอยในน้ำ ในขณะที่จะลอยถาดเนี่ยพระองค์ก็ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าพระองค์จะสำเร็จโพธิญาณก็ขอให้ถาดเนี่ยลอยทวนน้ำขึ้นไป ถ้าไม่สำเร็จก็ขอให้ลอยไปตามน้ำ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงวางถาดลงบนผิวน้ำทันใดนั้นถาดก็ลอยทวนน้ำขึ้นไปได้ถึง 80 ศอกแล้วจมลงในวังวนตรงกับที่อยู่แห่งพญานาคราชถาดนั้นกระทบกับถาดทองอันเป็นของพุทธบริโภคทั้งสามในอดีตการกระทบกันดังกริ๊งพญากาลนาคราชได้ยินถาดกระทบกันก็ตื่นนอนแล้วพูดว่าวันวานนี้พระพุทธเจ้าก็เกิดองค์หนึ่งแล้ววันนี้ก็มาเกิดอีกองค์หนึ่งแล้วหรือความจริงมันนานนักหนาที่จะเกิดพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่พญากาลนาคราชหลับไปนึกว่าวันเดียวพญานาคราชก็เลื้อยไปดูถาดทองใบที่สี่แล้วสรรเสริญพุทธคุณพระโคดมเห็นถาดลอยน้ำไปเช่นนั้นก็เข้าพระทัยว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัยก็เกิดปิติยินดีในจิตขึ้นมาแล้วก็เสด็จกลับไปสู่ไม้สาละวันที่มีอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานะครับทีนี้เมื่อพระโคดมเนี่ยทรงนั่งลงที่โคนต้นสาละต้นหนึ่งดำริถึงการงานที่พระองค์กระทำความเพียรมาแล้วแล้วก็จะทำความเพียรต่อไปการลำดับแนวคิดของพระองค์ข้อแรกก็คือว่ากำหนดที่พระองค์มองเห็นต้นโพใหญ่อยู่ทางทิศเหนือที่ร่มเงาสาขากว้างใหญ่โคนต้นราบเรียบเสมอกันหญ้าขึ้นสั้นๆไม่มีเครือไม้หรือไม่มีอะไรปกคลุมทำให้รกดูแล้วน่าจะมีการผาสุกก็คือมีความสุขถ้าได้นั่งนะครับตรงบริเวณโล่งมองออกไปไกลโดยรอบก็ไม่มีพิษมีภัยต่างๆข้อต่อมาพระองค์ก็กำหนดเวลาพระองค์กำหนดการทำความเพียรในเวลาราตรีเพราะหมดคนผ่านสัญจรไปมาคนเลี้ยงแพะเลี้ยงโคก็ไม่มาฝูงแพะฝูงโคก็จะไม่มีอะไรมารบกวนข้อที่3พระองค์ก็กำหนดกิจที่จะทำคิดจะทรงเจริญภาวนาเพื่อยังฌานให้เกิดขึ้นดังเคยศึกษามาแล้วในสำนักอาลาลดาบสอุทกดาบสเมื่อฌานเกิดขึ้นแล้วความพอใจรักใคร่ในกามก็จักสงบระงับเมื่อนั้นก็จะเป็นโอกาสให้ทรงตรัสรู้ได้ได้ทรงกำหนดกิจการดังกล่าวนี้แล้วตลอดทั้งวันพระโคดมก็มีอิริยาบถที่สุขสำราญอยู่ตรงนั้นจนเย็นก็คืออยู่ใต้โคนไม้สาละจนเย็นนะครับพอถึงช่วงเย็น ของวันเพ็ญเดือน 6 นั้น พระโคดมลุกจากโคนต้นสาละเสด็จมุ่งหน้าไปตรงต้นมหาโพธิ์ซึ่งมองเห็นไม่ห่างไกลกันนักดังที่คิดไว้ตั้งแต่กลางวันที่กำหนดเอาไว้ขณะนั้นก็มีคนที่เกี่ยวหญ้าผู้หนึ่งชื่อว่าโสธิเป็นพราหมณ์ถือหญ้ามา8 กำเดินสวนทางมาพอพบพระโคดมก็นำหญ้าคาที่เกี่ยวมานั้นน่ะน้อมนำเข้ามาถวายในระหว่างทางที่เดินจากต้นสาละไปยังต้นมหาโพธิ์พระองค์ก็ทรงรับหญ้าทั้ง8 กำจากพราหมณ์นั้นไว้แล้วก็เดินต่อไปจนถึงต้นมหาโพธิ์เมื่อไปถึงต้นมหาโพธิ์แล้วก็ทรงนำหญ้าที่รับมานั้นเนี่ยปูใต้ต้นมหาโพธิ์จงลานตรงลานที่เตรียมโล่งนั้นผินพระพักไปทางทิศเหนือหยุดยืนอยู่ก่อนยืนแล้วก็หันพระพักไปทางทิศเหนือนะอยู่ที่โคนต้นมหาโพธิ์เพื่อจะทอดหญ้าทำเป็นบัลลังก์ตรงนี้ก็คือว่าเมื่อพระพุทธเจ้าไปถึงต้นโพธิ์ก็หันหน้าไปทางทิศเหนือซึ่งเมื่อหญ้านั้นก็เป็นที่แปลกเพื่อปูไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นลักษณะเหมือนบัลลังก์เหมือนบัลลังก์เลยแล้วก็สูงขึ้นตั้ง14 ศอกนะครับดังนั้นพระองค์ก็สามารถที่จะนั่งบนบัลลังก์หญ้านั้นอย่างสบายหันพระพักไปทางทิศตะวันออกหันหลังให้ต้นมหาโพธิ์แล้วตั้งสัจจะว่าถ้าอาตมายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดก็จะไม่ลุกขึ้นเพียงนั้นแม้เนื้อเลือดจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม